เขาหายไปไหนกันหมดแล้วทำไมฉันไม่เห็นใครเลยอ่ะ
นี่
ไม่เห็นมีเลย แต่ว่าที่นี่จะใช่หรือเปล่าน่ะทางเข้าของบ้านฮะ ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่ มันไม่เหมือนประตูตรงไหนอะมันก็มีด้านไงนะดึงดึงนั่นนะดึงดึงอ้าว ฉันต้องฉีดนะ มันมีน้ำอะไรก็ไม่รู้ออกมาจากไอ้ประตูนั่นน่ะ ใช่ ไอ้สงสัยเราไม่ใช่เด็กบ้านฮับหรือเปล่า หรอแต่ฉันอยากขึ้นไปข้างบนนะฉันอยากไปบ้านเรานะ เอ้ยอ้าวฉันได้ยินอะไรก็ไม่รู้ผ่านหูฉันอีกแล้วอ่ะมันฉันไม่ตอบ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 ฉันไม่ได้ยิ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 น
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
ฉันไม่ได้ยิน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  ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน รู้ว่าแต่มันแป